<laughs> พยายามจะอ้อนวอนนะครับ พยายามจะขอความผ่อนปรนนะครับ อ้อนวอนทุกอย่างนะ อ้างเหตุผลต่างๆ นานานะ FC นะ ซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับคนที่เขาพยายามหาทางออกนะครับ หาทางลงนะครับ หาทางผ่อนปลน แต่ก็อย่าลืมนะครับ FC นะ ผิดก็คือผิดนะ ถูกไหม ผิดก็คือผิด มันจะไปบอกว่าไม่ คำว่าผิดแล้วจะไปโยงคนนู้นคนนี้หรือไปแก้ตัวอย่างนู้นอย่างเงี้ยนะ แอดว่าไม่แมนนะ FC นะ รู้ก็ทั้งรู้ <laughs> ถูกต้องครับผม เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่โดนที่จะไม่เสียเนี่ยมันไม่ใช่ไง FC แอดพูดได้เลยว่ามันเป็นไปไม่ได้ ถูกไหมถึงคุณจะอ้างร้อยแผดไอ้พันประการเข้ามากันแล้วแต่คุณอ้างได้ แต่เขาคงไม่ใจอ่อนไม่ทำตามหรอก เพราะว่ามันเป็นการอ้างไง อ้างเหตุผลต่างๆ นานา ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จนะ <laughs> เอ้า พอออกมาข้างนอกก็อีกอย่างหนึ่ง FC นะ ออกมาข้างนอก แล้วก่อนเข้าไปก็อีกอย่างหนึ่ง แต่พอไปอยู่ข้างในนั่นเศร้า <laughs> อะแล้วคิดดูมันจะใช่ไหมนะ แต่พอมาออกมาเนี่ยกันนะ ก็ดีใจก็พูดอย่างงู้นอย่างนี้นะ แต่พอว่าเข้าไปแล้วเศร้า มันก็ไม่ใช่ไง เพราะเขาก็ดูอยู่นะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดูกันนะ เขาก็ดูเขาก็เห็นกันอยู่ว่า อยู่ข้างนอกเนี่ย คนไม่ใช่เป็นแบบนั้น เป็นคนละอย่างกันคุณรู้สึกว่าจะห้าวหาญเหลือเกินนะครับ แล้วก็พูดพาดพิงไปทั่วนะครับ ว่า โอ้ย สบายอยู่แล้ว รอด อะไรก็รอดนะ ไม่เสีย อย่างงู้นอย่างนี้เห็นไหมคุณพูดไปเองนะเขาก็คิดดูว่าเอาโอ้โห แสดงว่าเส้นไม่ธรรมดานะเนี่ยเขาคิดอย่างนั้นเลยนะ FC เนี่ยเขาคิดว่าเอ้ย คงไม่ธรรมดาแน่ๆคนนี้น่าจะรู้จักคนใหญ่คนโตนู่นนี่นั่นถูกไหมเขาก็ต้องคิดกันอย่างนั้นเนี่ยเขาต้องหาทาง เอ๊ะหรือว่าจะเป็นอย่างที่เขาพูดจริง ๆ ไม่ผิดจริง ๆ เหรออะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่ไง FC นะครับ ติดคุกด้วยใช่ไหมไปแถวถางทำมากินตัวเองที่เข้ามาให้ทำกิน คือยังไงยังไงมันก็โดนแต่ว่าครั้งแรกเนี่ยเรายังเข้าใจได้นะครับ FC ว่าอาจจะแค่รอลงอาญานะครับ แค่ลงอาญาแล้วก็โทษปรับก็โดนไปแค่นั้นเอง ก็โดนไป ซึ่งมันก็ถามว่ามันไม่เกี่ยวกันอยู่แล้วนะครับไอการที่คุณเข้าไปทำเนี่ยมันผิดแน่ๆคุณจะไปอ้างเหตุผลด้วยประการทั้งปวงนะอ้างนู้นอ้างนี่ใครก็อ้างได้ แล้วที่เขาโดนกันน่ะในประเทศเนี่ย ในหลาย ๆ เคสเนี่ยเขาก็พูดอย่างนี้กันทุกคนนะ อ้างเหตุผลทุกอย่างพันนาประการคือให้เห็นใจ ว่าเนี่ยนะเขาเป็นผู้เสียหลักนะ เขาเป็น ถูก กลั่นแกล้งมั่งหนึ่งงู้นอย่างนี้ ถามหน่อย FC นะ ถามว่าคำว่ากลั่นแกล้งเนี่ย ถ้าคุณไม่ผิดเนี่ยใครกลั่นแกล้งคุณได้บ้างถูกไหม เขาก็จะชี้ว่าเอ้ยกลั่นแกล้งนี่ว่ามันต้องไม่มีมูลเหตุสิถ้าพูดถึงว่ากลั่นแกล้งถูกไหมไม่มีสาเหตุไม่มีมูลเหตุไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรใครก็เอาผิดไม่ได้ถ้ากลั่นแกล้ง แต่อันนี้มันชัดเจนนะแล้วคุณก้าวเข้าไปในเหยียบย่างอยู่ในตรงนั้นแล้วคุณไปทำเนี่ยมันไม่มีใครไปกลั่นแกล้งหรอก เขาวินิจฉัยไปตามภาพตามคลิป มันชัดเจนอยู่แล้ว เป็นคนสองซิม <laughs> ใช่นะครับ ถูกต้องครับผมอาจารย์เดชเขาก็ต้องยึดคืนนั่นแหละนะครับเขาจะไปทำอย่างอื่นไม่ได้หรอก เพราะว่ามันเกิดพิพาทกันเกิดขึ้นมาแล้วไงถูกไหม ในเมื่อเจ้าของเดิมนะครับ FC บอกตรงว่าในเมื่อเจ้าของเดิมน่ะ เขาไม่คิดจะทำแล้วถูกไหมเขาไม่คิดจะทำแล้ว การที่จะคืนให้เนี่ย ก็ต้องคืนให้หน่วยงานเขานั่นแหละถูกไหมล่ะ คืนให้กับระบบเข้าไปแต่คุณไม่คืนคุณไปให้เพื่อนบ้านอย่างเงี้ย คุณไปให้เพื่อนบ้านมันก็ผิดอยู่แล้วถูกไหมล่ะ คุณต้องคืนให้ภาคหน่วยงานเข้าไปให้หน่วยงานภาครัฐเข้าไปถ้าคุณไม่ทำถูกไหมล่ะคุณก็คืนให้เข้าไป แต่ว่า พูดง่ายๆนะ คือ ส่วนมากอ่ะมันไม่ใช่ส่วนมากหรอกทั้งหมดก็ว่าได้นะเขาไม่เคยคืนให้สมมติว่าทำอยู่เนี่ยที่ภาครัฐเขาให้ทำเนี่ยทำไปแล้วเกิดการเบื่อแล้วก็เอ้ยกูพอแล้วกูขี้เกียจทำคืนให้ภาครัฐไป ไม่เคยมีในประวัติศาสตร์ ไม่มีแต่ถามว่าให้คนอื่นให้ไหมให้แน่นอน ให้โดยวิธีไหนก็แล้วแต่แต่ถือว่า เขาจะไม่ทำนี่เขาจะให้คนอื่นไปแต่เขาจะไม่ให้คืนภาครัฐแน่นอนมันเป็นสัจธรรมเลย เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันไปหมุนได้ไงมันไปแปรเปลี่ยนไปกับ ไปพลิกแพลงได้ ถูกไหม เนี่ย มันก็เลยเห็นว่าคุณไม่คืนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นที่คุณไปคืนให้กับชาวบ้านเขาเนี่ยมันก็ผิดอยู่แล้ว ถามว่าเขาจะได้คืนไหมของคืนไหมไม่มีทาง ในเมื่อคุณไม่มีเจตนาว่าคุณจะไม่เอาแล้ว เขาก็ยึดแน่นอน แล้วคนที่เข้าไปทำเนี่ยก็ผิดเต็มๆเพราะว่าเจ้าของเดิมน่ะเจ้าของจริงๆของเขาใช่ไหมก็คือหน่วยงานเนี่ยระบบไหม เขาเป็นเจ้าของตัวจริง ถ้าคุณอยากทำคุณก็ต้องเข้าไปพูดคุยกับเขา แต่อันนี้คุณไม่ได้พูดคุยกับเขาคุณเข้าไปเลย มาไปแบบหลั่นล้าเลยไปแบบ happy ไปแบบโฆษณา ดังเลยล่ะ <laughs> เห็นไหม มันก็เลยพลาดแล้วครับแล้วจะบอกว่า คนไปกลั่นแกล้งเขา แล้วกลั่นแกล้งเขานู่นๆอย่างนี้นะครับว่าเขาไม่ผิดแล้วก็ไปกลั่นแกล้งเขา มันไม่มีการหรอกที่จะไปกลั่นแกล้งเขานะไม่มีเอาพูดง่ายๆนะ ภาครัฐเนี่ย เขาไม่เคยกลั่นแกล้งชาวบ้าน แอดกล้าพูดได้เลยถ้าชาวบ้านไม่ทำผิดเขาไม่กลั่นแกล้งเขาไม่คิดจะไปกลั่นแกล้งแน่นอน เขาทำงานมาทั่วประเทศ ถามว่าเขามี เสียงวิพากษ์วิจารณ์เสียงร้องไหมว่าเขากลั่นแกล้งคนนู้นคนนี้ ชาวบ้านเขาทำงานทำการเกษตรอยู่ดีไปไล่เขา ไปแจ้งความเขามีไหม <laughs> ไม่มีนอกจากคุณทำผิดนะเขาถึงเล่นงานเอา คุณทำผิดกฎระเบียบไงเขามีกฎให้อยู่แล้วแต่คุณละเมิดกฎเขาเขาก็เอาผิดคุณแค่นั้นเอง ซึ่งเขาพยายามจะรักษา ที่ตรงนั้นไว้ให้คุณให้ลูกหลานคุณแต่คุณไม่ทำ คุณไม่เอาคุณไปให้คนอื่นแล้วคนอื่นเข้ามา จะไปโทษถามว่าไปโทษงานไปโทษภาครัฐได้ไหมไม่ได้ ภาครัฐเขาก็ทำตามหน้าที่เพราะว่ามันมีกฎกติกาอยู่แล้ว นี่ไง คุณจะไปแย้งได้ไงนะครับสวัสดีครับคุณมาริมคุณสมรนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีคุณต้นยงด้วยนะครับ คุณบุญโฮมนะครับ ยายปุ๊กนะครับคุณปิ่นทวนด้วยนะครับอาจารย์เดชคุณกาญจนานะครับ คุณพร ประภานะครับ หลายๆท่านนะครับ คุณยุพดีด้วยนะครับเนาะหลายๆท่านเลย นี่ FC นะบอกได้เลยว่างานนี้นะครับมันจบแล้วนะ ยังไงแล้วจะไปอ้างบอกว่าโอ้ฉันเสียหลักนะฉันสูญเสียนะฉันโอ้โหฉันเสียตรงนู้นตรงนี้นะ มันคนละเรื่อง <laughs> นะ พูดได้เลยว่ามันคนละเรื่องมันคนละอย่างกันนะครับไปเอามารวมกันไม่ได้ คดีนู้นคดีนี้หรือว่าคุณจะ เอาง่ายๆ FC ขอทาน อ่ะคุณไปบุกรุกได้ไหม ขอทานคุณไปแท่วถางคุณไปบุกรุก ทำที่ป่าได้ไหมไม่ได้ขอทานก็ติดคุกเหมือนกัน FC บอกอย่าจับฉันนะโอ้อย่าจับฉันนะฉันเป็นขอทานโอ้โหฉันยากจนมากอย่าจับขนุน ไม่ได้นะครับ FC ไม่ได้นะครับ กฎหมายก็คือกฎหมาย ถูกไหม ถึงคุณจะเป็นขอทาน อย่าว่าแต่ไอ้แค่นี้เลย ให้มันเป็นขอทานอีก <laughs> ขอทานไม่มีจะกินเนี่ยคุณเข้าไปเขาก็ดำเนินคดีอยู่ดี คุณไม่มีการเรียกร้องใดๆทั้งสิ้นหรอก นั่นมันเป็นการกล่าวอ้างมากกว่า ว่า จะขอผ่อนปลนขอให้ความเห็นใจกับเขาบ้างเนี่ย ซึ่งมันไม่ได้เขามีกติกาอยู่แล้วเขามีบอกอยู่แล้วถ้าคุณไม่ให้เขาไม่เสียเงินเขาก็ติดคุก นะ ราคาเท่าไหร่ล่ะ สมมติ100,000แสนก็วันละ500ติดคุกไปอ่ะก็จนกว่าจะหมดแสนน่ะ มันจะเป็นเงินมันจะไปกี่วันก็นับเอาไปแล้วกันไล่เอาไว้ จะกี่วันก็ไล่ไปเลย วันละ500 500ก็เสียค่าปรับติดคุกแทนค่าปรับไปก็เท่านั้น ยอมไหมล่ะ ถ้ายอมก็ไม่มีปัญหา FC นะก็ว่ากันไป เห็นไหมคุณ จิราพรนะครับคุณสุดารักษ์นะครับคุณมะลินะครับสวัสดีครับผม นี่แหละ FC นะ จะไปเรียกร้องไม่ได้หรอกนะครับอันเนี้ยเขาเป็นการเตือนแล้วนะครับครั้งเนี้ยเขาเป็นการเตือนแล้วถ้าครั้งต่อไปเนี่ยถ้ายังมีเคสแบบนี้เหมือนกันแบบนี้อีกเนี่ย ยากบอกได้เลยว่ายากมาก FC เนี่ยยาก ที่จะหลุดพ้นตรงนี้ไปได้ วิบากกรรมมีอยู่แล้วนะครับ FC นะ เห็นไหม คนแบบนี้เนี่ยเขาจะไม่ยอมรับผิดหรอกเขาจะดิ้นทุกวิถีทางเขาจะทำทุกอย่าง ว่าไม่ผิดอย่างนู้นอย่างนี้ มันไม่ได้หรอกผิดก็ยอมรับไปแค่นั้นเอง แล้วก็บอกว่ารู้ดี ในแถวนี้แถบนี้รู้ดีว่าตรงไหนผิดตรงไหนไม่ผิด เขารู้ดี รู้ตรงไหน ถ้ารู้ก็ต้องไม่ได้ไปขึ้นเข้าสู่ขบวนการสิถูกไหมถ้ารู้ หมายความว่านี่ที่คุณทำอยู่มันไม่รู้ ไม่รู้ว่าผิดหรือถูกหรือรู้แต่ว่าทำ หรือเปล่า รู้นี่แต่ว่าทำ เขาเป็นเงินมีคนจ่ายอยู่แล้วล่ะคุณอลงกรณ์ เอาจ่ายก็จ่ายไปสิจะไปต่อรองทำไมล่ะ <laughs> อะ จ่ายก็จ่ายไปเลยไม่ต้องต่อรองแล้วจ่ายไปเลยนะแอดว่าเนี่ยก็จ่ายไปเลยถ้าอยากจะจ่ายก็จ่ายไปเถอะ ไม่เห็นมีปัญหาเดี๋ยว FC เขาช่วยเองแอดว่าเอาจริงๆนะ ใช่ถูกต้องนะครับถ้าไม่ผิดจะไปรับสารภาพทำไมถูกไหมคุณก็สู้หัวจนฝาไปสิถูกไหม มันต้องอย่างนั้นสิ แน่จริงก็สู้ไปเลยถูกไหมล่ะสู้ไปเลย ดูที่ว่าจะสู้ได้ไหมนะถ้าไม่ผิดก็อย่าไปยอมแค่นั้นเองถูกไหมถ้าคิดว่าไม่ผิดถ้าคิดว่าจะ ถ้าสมมตินะ ถ้าเขาบอกว่าเนี่ย เขาไม่ผิดเขาถูกกลั่นแกล้งคุณสู้ไปเลย ถูกไหม เนี่ยตรงนี้นะสู้ไปเลย เพราะว่า คุณมาใครไม่รู้มากลั่นแกล้งเขาเนี่ยเขาสวนไปเลยถ้าคุณชนะเนี่ย คุณย้อนกลับได้เลยคุณไปแจ้งข้อหาเขาได้เลยหาว่ากลั่นแกล้งเขาทำให้เขาเสื่อมเสียทำให้เขาเสียเวลาเสียเงินเสียทองเนี่ยคุณเล่นงานเขาได้เลย สู้ไปเลยแนะนำเลยเอาจริงนะ <laughs> เอาจริงแล้วถ้าคุณชนะเนี่ยโอ้โหคนที่ไปฟ้องร้องน่ะโดนแอดบอกได้เลยโดน เอาจริงๆสู้เลย สู้ไปเลยแนะนำเลยถ้าบอกว่าเขากลั่นแกล้งนะ ว่าเลยสู้เลย แล้วคิดดูจะไป พูดง่ายๆนะ ระบบเนี่ยเขาจะไปกลั่นแกล้งใครถามหน่อยนะ มีแต่เขาจะช่วยเหลือชาวบ้านมีแต่เขาจะช่วยเหลือประชาชนเขาจะไปกลั่นแกล้งทำไมเขาดูตาเดียวเขาก็มองออกแล้วผิดหรือถูกถ้าเขาดูเนี่ย เขาดูแค่ตาเดียวเขาเนี่ยเขาเล็งดูแล้วว่าผิดถูกแค่นี้ เพราะว่าเขาอย่าลืมว่าเขาทำงานนี้โดยเฉพาะนะเขาไม่ได้ทำงานอื่นมาเลยนะ ทำแต่งานตรงนี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นความแม่นยำมันต้องเกิดขึ้นเต็มที่อยู่แล้วเขาดูแค่ตรงนี้ก็รู้ว่ามันผิดหรือถูกแค่คุณก้าวเข้าไปเนี่ยคุณไปทำในที่ของเขาเนี่ยมันก็เต็มๆอยู่แล้วจะไปอ้างตรงไหนนะถามว่าอ้างได้ไงอ้างไม่ได้เลยสักอย่างหนึ่ง FC ไปอ้างได้ยังไงก็คุณเข้าไปทำน่ะ ไม่มีการแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นเลย ไม่มีโอกาสที่จะแก้ตัวเลย คุณอ้างไม่ได้ ถ้าคุณมีเอกสารก็ว่าไปอย่างนึงเอกสารเหมือนลุงเนี่ย เหมือนสามเหลี่ยมทองคำเนี่ย คุณเอามาอ้างได้ เอามาอ้างได้ เห็นไหม เอามาพูดได้เอามาแย้งได้ เอาไป กรมที่ดินได้เอาไปสอบเอาไปหาเอกสารนู่นนี่นั่นแต่นี่คุณไม่มีอะไรเลยมีแต่คำพูด มีแต่คำพูดนี่มันก็เต็มๆอยู่แล้ว คงครั้งแรกเนี่ยคงไม่ติดหรอกครับ FC แอดบอกได้เลยครั้งแรกคงไม่ติดหรอก ก็เหมือนกับว่าทำความผิดครั้งแรกอะถูกไหม โทษจำก็อาจจะรอลงอาญาไปแค่นั้นเอง แต่ แอดบอกเลยนะถ้าเป็นป่าใหม่ถูกไหม ถ้าเป็นป่าใหม่ที่ยังไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยทำการเกษตรก่อนเลยแล้วอยู่ๆก็ไปบุกรุกเข้าไปแล้วไปตัดต้นไม้เยอะแยะขนาดเนี้ยหมดไป 4-5 ไร่6 ไร่เนี่ย ติดแน่ มันเสียหายเยอะเกินไปไงมัน ความเสียหายมันเยอะ ติดแน่ ไม่รอดเพราะว่ากว่าจะแท่วถางไปได้ขนาดนั้นมันต้องพัง ตัดต้นไม้ไปไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ติด ครั้งแรกก็ติดนะ เอาง่ายๆเพราะว่าความเสียหายมันเยอะไงแต่อันเนี้ยมันเป็นการเหมือนกับ ให้คนอื่นไปทำ คือเข้าไปทำ เขาเรียกว่าเข้าไปทำโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต นะ ทำโดยที่ว่าเจ้าของก็คือระบบอ่ะเขาไม่ได้รู้ได้เห็นด้วย เขาไม่ให้เจ้าของเดิมเนี่ยเปลี่ยนมืออยู่แล้ว เปลี่ยนได้แต่ว่าเป็นเครือญาติแค่นั้นเองคุณไม่ใช่เครือญาติมันก็ผิดเลย ผิดข้อกฎหมายเลย แค่นี้เองนะครับ ยังไงคุณก็โดนอยู่แล้ว ใช่ครับผม ครั้งแรกเนี่ยมันได้อยู่ไม่ติดอยู่แล้วอันนั้นมันใช่แต่ถ้ามีครั้งสองนะ <laughs> ถ้ามีครั้งสองนะ FC เอ้ย คิดลำบากแล้วล่ะงานนี้ถือว่าคุณมีเจตนานะอันนี้เขาอนุโลมไปให้ไงแต่ครั้งสองถ้าคุณยังทำเหมือนเดิมอีกแสดงว่า มันไม่ใช่แล้ว ใช่ แต่จ่ายเสียค่าปรับเสียแน่ๆ เสีย ไม่รอดแน่ๆ ไอ้เสียนี่เสียแน่ๆ ใช่ มันอยากได้ไง โอ้ย ฉลาดยังไงก็ไม่ได้หรอก เชื่อเปล่า คนก่อนหน้าเขาเนี่ย เยอะแยะไปที่เขาทำระดับผู้มีอิทธิพลทั้งหลายเนี่ย ระดับเจ้า นายทุนเนี่ย เขามีความเก่งขนาดไหน ฉลาดขนาดไหน เขายังไม่รอดเลย FC เออ เขาไม่รอดนะ ที่เคสก่อนๆ หน้าๆ นั้นน่ะ